สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายนิ้งหน่องแฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็มาเอาน้ำ ให้พลายนิ้งหน่องนะครับ ให้ลูกชายนะครับ อาการตกมันก็ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เข้าไปดูแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็นานๆจะได้ลงให้ดูนะครับ ตอนเย็นๆวันนี้ก็ เอาน้ำให้กินนะครับ หมุนหมุน หมุนไป ไว เร็ว เฮ้ เฮ้ไป อย่าลง อย่า อย่าลงดิดิ หมุนไปหมุน หมุนไป หมุน ไป หมุนไป เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะได้เห็นพายหนุ่มหล่อนะครับ ที่หายตกมันนะครับ ก็สะอาดนะครับเดี๋ยวจะทำความสะอาดให้นะครับหายตกมันก่อนนะครับ อันนี้กำลัง เริ่ม ใกล้จะดีขึ้นแล้วนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อนเร็ว สวัสดีครับ เสียงด้วยเสียง ดังดัง ดังอีก นี่ก็ไปไอ เอาใบปาล์มมาให้กินนะครับ ไอ้น้องน้องน้องหญิงกับชื่ออะไรครับน่ะ ฮะ น้องน้องหญิงกับอะไรครับ ก่อนเป็นใบครับ น้องหญิงกับไอ้น้องคริสต์มาสนะครับ ตั้งท้องได้ปีกว่าแล้วนะครับใกล้จะคลอดแล้ว นะน้องหญิงนะครับ ก็คลิปอาจจะไม่ยาวก็ขออภัยนะครับ เพราะว่า ต้องไปทำธุระนะครับ ต้องไป สับสับปะรดให้พลายนิ้งหน่องนะครับ ตื่น เบิดแล้วอันนี้ ก็ไอ้ตัดให้ตัวนี้ ก็ทั้งตื่นเช้ามาก็ ไปเกี่ยวหญ้านะครับสายๆหน่อยก็ไป ตัด ต้นสับปะรดไว้นะครับ แล้วก็ตอนเย็นๆก็จะไปเอานะ ก็เวลาพักก็น้อยนะครับ เวลาพักก็คือเวลาตอนกลางคืนครับ นอนนะครับผม ชีวิตคนเลี้ยงช้างก็ไม่เคยปล่อยให้ช้างอึดอยากอึดกินนะครับ ต้องหาให้เขากินเรื่อยๆครับ ก็อ้วนเหมือนเดิมนะครับ ไม่เคยลด อ้วนเหมือนหมูเหมือนเดิมนะครับ ฮะ นี่เด้นี่ เอาเครื่องรถ ก็ เดี๋ยวเวลาว่างๆเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูใหม่นะครับ พอดีตอนนี้ผมก็จะไปเอาสับปะรดแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จากอย่าลืมติดตามในช่องพลายนิ้งหน่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ